สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ นี่ เจ้าบอลโซ่คอนะครับ เรียกว่าลูกกลิ้ง น่าจะเรียกลูกกลิ้งน่าจะดีกว่า เนาะ นี่ครับ ปาดเหล็กตัวเก่าออกนะครับ ก็เดี๋ยวจะเจียเก็บเดี๋ยวจะแต่งขอบ อันนี้ก็สวมเพลาแล้ว ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เหลือแต่เชื่อม นะครับเดี๋ยว หาศูนย์หาอะไรดีๆก่อน ก่อนจะเชื่อมผมจะใส่ลูกปืนผมจะใส่ตัวดันก่อนนะครับท่านผู้ชม จะใส่เกลียวดันก่อนนะจะดันให้มันตึงก่อนแล้วเราค่อยเชื่อมนะครับค่อยเชื่อมติดเพลาจะเชื่อมติดเพลาเลยนะ ก็จะเอา207มาใส่ตรงนี้ นะครับ ไม่รู้ว่า สปริงอะ ใส่เป็นแบบลูกปืนแล้วมันจะดึงยังไงคงต้องดึงนี่นะครับ คงจะไม่ได้ดึงข้างหน้าแล้วนะ ดึงข้างล่างไม่น่าได้ ดึงข้างล่างต้องทำตัวนี้ใหม่ ต้องยื่นลงมาลึกๆนะครับ ต้องยื่นลงมายาวหน่อย เพื่อที่จะดึงใต้ลูกปืนเลย เดี๋ยวดูก่อน ตัวบูทก็จะตัดออกนะครับ น็อตเกลียวที่ได้มาวันนั้นจะอยู่ด้านหลัง ปอกจะติดกับลูกปืนนะครับ เมื่อวานได้ตัวนี้ครับ วันนี้ก็มาไล่เชื่อมแล้วก็ทำสีนะครับ ส่วนเพลาก็ ตัวนี้แหละตัวเก่าที่มันขาดนะครับก็ มันใช้ได้อยู่แล้วก็มาตัดใช้เอา นะครับ มันเริ่มบางแล้วลดตามอายุนะครับท่านผู้ชม รถน่าจะ เกือบ30 ปีแล้วมั้งนี่20นี่ถึงแน่ วิชาญนี่ ไม่ถึงก็เหลือน้อยเลยไป ดูดิขนาดใต้คอยังดุ้งหมดแหละ นี่ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ปาดเหล็กตัวเดิมออกมันขี้เหร่ครับมันขี้เหร่ ก็เลยตัดออกเพื่อที่จะทำใหม่นะครับ นี่ก็ดีกว่าเดิมดูสวยกว่าเดิมครับสวยกว่าตอนที่เป็นสเตอร์นะครับเป็นสเตอร์นะคือ มันบังคับกันนะครับ เพราะว่ามันลงร่องเนาะมันลงร่อง ไอ้ตัวสเตอร์เข้าไปในร่องโซ่ แล้วมันก็แกว่งเงี้ยมันก็บังคับกันมันก็ดังนะครับถ้าเป็นลูกกลิ้งอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรบังคับนะครับโซ่จะเป๋ไปฝั่งไหนก็แล้วแต่ เขาก็วิ่งไปของเขาอย่างนั้นแหละนะครับ นี่ครับ แล้วก็ไอ้คันเก่านะครับท่านผู้ชม ไอ้คันเก่ามันเป็นลูกกลิ้งเต็มเลยนะไม่ได้โชว์เพลาอย่างนี้นะครับ เป็นลูกกลิ้งเต็มแล้วเวลาไปเกี่ยวข้าวล้มมันชอบกระดกดัง ตึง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  บางคนเขาบอกว่ามัน แบบนี้จะไม่ดัง แบบนี้มันไม่ใช่ลูกกลิ้งเต็มมันไม่ค่อยกระดกนะครับ มาก้อนใหญ่มันก็เข้าไป อย่างนี้เลยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่เขาบอกว่าคันนี้ไม่ดัง คนขับนะคนขับบอกว่าคอตัวนี้ไม่ค่อยกระดก อันนี้ก็ไม่รู้ผมยังไม่เคยลองขับคันนี้เลย เอามาทำแต่ง ให้ลูกน้องขับ ก็เดี๋ยวค่อยดู อันนี้ ปีนี้คงจะต้องลองดูก่อน นะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เดี๋ยวผ่าตัวนั้นออกให้มันเหลือแค่ลูกกลิ้งที่อยู่ในโซ่นี่นะครับ ตรงกลางก็ให้มันปล่อยว่างไว้ ก็มีส่วนนะครับคิดดูแล้วก็มีส่วนแต่ว่าบางทีเราก็คิด ย้อนกลับไปอีกทีแต่ก่อนมันก็ไม่ดังนะครับ แต่ก่อนมันก็ไม่ดังนะเกี่ยวข้าวล้มมันก็ ไปแบบ เงียบๆนานๆมีปึ้งหนึ่ง ถ้าจะว่าเป็นที่ บอลเกี่ยว ก็ไม่ได้ทำอะไรมัน ข้าวก็ไม่ค่อยพาดข้างไม่ค่อยเข้าเป็นลูกนะก็เข้าเสมอดีอยู่ แต่เกี่ยวข้าวล้มทีไรเป็นทุกทีหรือเราจะตัดต่ำไปก็ไม่รู้ เราอาจจะตัด จำต่อมันก็เลย เป็นอย่างนั้นนะครับ หรืออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ถ้าสอยคอลวงนี่ก็โอ้โห หวานหมูลื่นปื๊ด งานก็ทำแค่ช่วงเย็นครับได้แค่ประมาณนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าก็ อีกนิดนึง แล้วตอนเย็นก็อีกนิดนึงนะครับ เนี่ยโซ่ยังไม่ได้ดึงออกเลย เอารถยนต์ลงไปก็ไม่ได้จะเอาอะไรดึงก็ไม่รู้หรือเอารถเกี่ยวคันนู้นดึงก็ยังไม่รู้ นะครับหรือไม่ก็ ยกขึ้นอีกแล้วดึงออกด้านข้างเลย ได้วันละนิดครับทำไปเรื่อยๆเหลือเวลาอีกตั้ง2 เดือนกว่า ไม่ต้องรีบเอาแบบ เอาเขาเรียกอะไร เอาล่อฝนก่อนนี่ ฝนเพิ่งตกใส่แค่วันเดียวคืนเดียวเองนี่เอาขึ้นมาได้10 วันแล้วนี่ เกือบจะ10แล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิด อ้าวท่านผู้ชมดูนี่นะ ดู roller นะครับ ดู roller ตัวที่อยู่ข้างหน้ากับล้อนำ ดูดิ โอ้เป๋ไปคนละทางแล้วก็ roller ต่ำกว่าล้อนำด้วย สุดยอดไหม เวลาตึงโซ่ถ้าแบบเวลาตึงโซ่ แบบเต็มที่ปุ๊บ ล้อนำตัวข้างหน้านะตัวที่อยู่ข้างบน ไม่แตะโซ่นะโซ่ไม่แตะล้อนำเลยนะ ปีนี้ทำใหม่ทั้งสองลูกเลยแหละเพราะว่าจะขยับ ใหม่ด้วยขยับมาข้างหลังหน่อย ถ้าไม่ขยับก็อาจจะยกขึ้นอีก สัก2 เซน สัก1 นิ้วเลย นะครับ เดี๋ยวคอยดูว่าพรุ่งนี้ผมจะทำอะไรต่อนะครับท่านผู้ชมวันนี้ร้อนครับ ร้อนเสื้อเปียกหมดเลย ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ